หนึ่งในสิ่งที่พ่อแม่เผลอทำโดยไม่รู้ตัวนะคะ เรื่องนั้นก็คือเผลอไปล้อเลียนลูกเรื่องนี้สำคัญยังไง บางทีเราก็รู้สึกว่าอยากพูดคุยเล่นกันให้ขำขันนะคะ แต่ไอการล้อเลียนลูกเนี่ยเป็นยังไงครูรี่ขอยกตัวอย่าง เช่น ล้อบุคลิกลักษณะภายนอก เอ้ยไอ้อ้วน อ้าว น้องดำมาแล้วเหรอคะ หรือล้อเรื่องความฝันของเขาโอ้เอ็งเหรอจะไปเป็นศิลปินนะ โอ้หรือจะไปเป็นดารา โอ้โห เป็นนักร้องระดับโลก เป็นลิซ่าว่างั้น ล้อเลียนความฝัน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะไปฉุดรั้งว่าเด็กคนนั้นน่ะเขาเก็บทุกคำมาคิดใช่ไหม แล้วมันไปฉุดรั้ง ไปตั้งคำถามกับตัวเอง เขาเริ่มเดา เริ่มสงสัยในตัวเองว่าฉันดีพอหรือไม่ที่จะทำสิ่งนั้น หลายท่านพูดไปโดยไม่คิดนะคะ แต่เด็กเก็บไปคิดทุกคำค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะสร้าง self-esteem หรือสร้างความภาคภูมิใจให้ลูกเนี่ยเนาะ มันไม่ได้มาจากแค่คำชมลูกเก่งลูกฉลาดลูกเลิศลูกแก้วลูกขวัญมันไม่ได้แค่นั้นนะ เด็กเขาต้องการการได้รับการยอมรับในแบบที่เขาเป็นด้วยนะคะ ดังนั้นการสร้างความภาคภูมิใจในตัวเขาเกิดจากเขารู้สึกว่าพ่อแม่และคนรอบข้างยอมรับฉันในแบบที่ฉันเป็น และนับจากจุดนั้นนั่นแหละ เขาถึงจะสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นมาได้ มีความมั่นใจขึ้นมาได้ กล้าที่จะทำสิ่งต่างๆที่เขาคิดไว้ในใจได้ อย่าลืมนะคะ ฉุกคิดนิดหนึ่งก่อนจะล้อลูก โอเคไหม?